เพ็ทโตะซังทริปปีนี้เราอยู่กันที่
เขาใหญ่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 
ก่อนอื่นก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขนะครับหลังจากเหนื่อยกันมานานแล้ว พวกเรามากินข้าวมาร่วมสนุกกันครับ ขอให้เป็นความทรงจำวันหนึ่งของพวกเราครับ
รางวัลต้องเป็นของเรา
ผมไม่ออมมือนะครับ ผมเอาจริง
ของแท้
เน้นเข้าร่วมไม่เน้นรางวัลครับ
วันนี้ไม่พร้อมเลยครับ ไม่พร้อมแพ้
มาเอารางวัลที่หนึ่งค่ะ เหมาหมดค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเจอชุดก่อนค่ะ
รอดูเลยเพราะว่าทีมเวิร์กสุดๆ มาน่ารักด้วย เดี๋ยวรอดู
เขาใหญ่แฟนตาซี
มันมากเลยครับ ยอดสุดยอด
เสียว แล้วก็ตื่นเต้นจริงๆ แล้วตื่นเต้นคือคนรอถ่ายรูปข้างล่างมากกว่าค่ะ
คนโกงครับ
อะไรอ่ะ
บางเรียนผมจะแซงอยู่แล้ว
ทั้ง ATV ก็กลัวครับ
ซิ่งสุดมันซิ่งสุดเลย
กลัวรถมันพังครับ โอเค
เดี๋ยวเจอชุดก่อนค่ะ มาน่ารักด้วย มาน่ารักด้วย
ไหนขอเสียงคนต้องกินต้องใช้หน่อยแล้ว
ได้ร่วมสนุกด้วยกันใช้ความสามัคคีในทีมให้เยอะที่สุด เริ่มต้นความสนุกกันเลย
ฉันชื่อดอลล่า
รางวัลที่หนึ่งได้แก่ ทีมแกะครับ
ฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ เพราะว่าเสียงมันมาหลายทาง คนหนึงก็บอกให้หมุน อีกคนหนึงก็บอกให้หันซ้าย
พี่เสียสละให้ พี่เสียสละให้ พี่เสียสละให้น้องเอง เพราะว่าน้องต้องกินต้องใช้ พี่เข้าใจสโลแกนน้อง
Kiss Don't Tell นะคะ
ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไป ไม่ว่าปีนี้ปีหน้าและปีต่อไป ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนวันนี้ครับผม
ไปกันต่อ ตอนนี้เราก็ถึงทุ่งทานตะวันแล้วนะคะ เย้